สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาบอกว่ากิ้งก่าสายลับนะคะ ชอบมาแอบฟังคุยกันนะคะ อยู่หลังบ้านนี่เองนะคะนี่ มาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ มาหลบแอบฟังข่าวอยู่นะคะ เห็นแม่มาต่อยบอกว่ามีกิ้งก่าสายลับ ชอบมาแอบฟังคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะ มาทุกวันนะคะ
ก็เลยไปได้นี่ไม่
นี่นะคะ ตอนนี้ก็
มากเลยนะคะ
กำลังหลบอยู่ที่ต้นมะละกอของแม่ดานี่เองนะคะนี่
เป็นคนไม่ขยันนะคะ
จะแอบฟังอะไรบ้างเนาะ
ขยันคนละเรื่องนะคะคนละอย่าง
นี่นะคะแอบฟังอยู่ข้างหลังนี่เองนะคะนี่เจ้ากิ้งก่า แอบฟังอะไรกันเนาะนี่เขาคุยกันอยู่มาแอบฟังอยู่ข้างหลังนะคะ อุ้ยกลัวไหมเนาะ โอ้โหหางยาวมากนะคะนี่
ไม่ได้ไปเอามาจากบ้าน
หางยาวมากเลยนะคะ อ้าวทำไมกิ้งก่าอันนี้พันธุ์สายพันธุ์อะไรคะทำไมหางมันยาวขนาดนี้นะคะ ปกติแล้วกิ้งก่าจะไม่หางยาวขนาดนี้นะคะ ดูแม่ดาพูดแล้วมันยังเอียงหูฟังอีกนะคะ
เป็นแผลเลยนะคะ
มันยังเอียงหูฟังอีกนะคะนี่ โอ้โหหางค่ะ ดูสิคะนี่ ปกติกิ้งก่าจะหางไม่ยาวขนาดนี้นะคะ นี่หางยาวจนสุดนี่เลยนะคะ
มาเมื่อกี้นี่นะคะ ก็จะเป็นคล้าย
กิ้งก่าสายพันธุ์ไหนเนาะนี่
ๆคล้ายถั่วนะคะ
มาทำอะไร ฮะ
คั่วแล้วมันก็จะหอมหอม
อ่ะไปซะแล้ว
เป็นมันๆพอคั่วแล้วก็หอม
อ่ะไปไปไปจะไปไหน
นี่อีกลูกอีกถุงนึง
นี่นะคะหาง
ถุงเลยนะคะสามถุงเลย
โอ้โห โอ้โห พร้อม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 ที่จะโดดแล้วนะคะ พร้อมที่จะกระโดดไปแล้วนะคะนี่
เปรี้ยวว่าไงเปรี้ยวจะนอนไหมเด็กออกกับแม่ถึงบ่ หนูซื้อ74กับ18
กิ้งก่าหางยาวนะคะ โห
ไม่คอยฟันเห็น เกือบถึก
หางมันจะยาวถึงนู่นเลยนะคะ
เหยียบไปถึก ถ้าไม่เหยียบไปถูกแน่นอนนะคะ
ไปซะแล้วนะคะเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ่ะไปไปเลยไปเลย กิ้งก่าสายลับนะคะ มาแอบฟังคุยกันนะคะ มาแอบฟังข่าวนะคะ